แต้ว เข้ามาได้เลยจ้า เราจะเริ่มไลฟ์กันแล้วนะคะสำหรับตอนเย็นเนาะ วันนี้จะเป็นจัมสูทนะคะ จัมสูทอ่ามาแล้วโอ้โหแฟนคลับตัวยงมากอ่ะมาแล้ว เข้ากันมาได้เลยนะคะ วันนี้ครูจะไลฟ์สดอ่าอุ้ยตายกดไลค์กดแชร์เร็วๆกดหัวใจหน่อยซิรัวๆหัวใจรัวๆมาหน่อยเร็วหัวใจรัวๆหัวใจรัวๆมาก่อนเร็ว ทักทายกันก่อนเร็วหัวใจรัวๆมียังอ่ะหัวใจรัวๆขอหัวใจรัวๆก่อนเร็ว กดไลค์เอาหัวใจด้วยพี่สายพี่สายมายัง อ่ะ อุ้ยมาแล้วรัวๆเออชอบมากเลยชอบหัวใจรัวๆ อ่าโอ้รัวอีกแล้วรัวหนักรัวหนักอันนี้รัวหนักโอ้ยเลิศอ่ะ ถูกใจใช่เลยอ่ะปิ๊งปังมากอ่ะ คราวนี้วันนี้นะคะปกติเนี่ยเราจะเน้นแต่ข้างหน้าเนาะรอบนี้เราจะเน้นข้างหลังบ้างนะคะโอ้ยขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ น่ารักสุดๆ <coughs> ตัวนี้นะคะเอ่อมีคนขอมาเพราะว่าด้านหลังอาจจะไม่เหมือนใครนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะโอ้ยน่ารักสุดๆเลยอ่ะ ดีใจแล้วปลื้มปิ่มนะกำลังใจมาเพียบเลยอ่ะอยากสอนต่อเรื่อยๆเลย <laughs> อ้อยหัวใจหัวใจกระจายกระจายมากอ่ะปลื้มปริ่ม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 หัวใจมากเลยโอเค อ่ะ คราวนี้จะอธิบายว่ามันเป็นจัมสูทเนาะแต่ด้านหลังอ่ะด้านหลังด้านหน้าก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวว่าด้านหน้าให้ดู ด้านหน้าก็คือธรรมดาไม่ได้มีอะไรเนาะแต่ว่ามันมีการกระแทกของเอวก็หมายถึงว่า ตรงเนี้ยตรงเอวเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นและหย่อนเนาะแล้วก็เป็นกางเกงครูขอเป็นช่วงขาสั้นก่อนเนาะ เป็นเหมือนกระแทกจ้ำๆอะเนาะก็ว่ากันไปตรงนี้ก็เหมือนแบบ เออเป็นแบบจ้ำเอาอะเนาะเออประมาณนี้ก็คือตรงตัวเสื้อนี่จะหย่อนหย่อนหน่อยนะคะเหมือนเรานุ่งนุ่งทับเสื้อนะคะ คราวนี้ด้านหลังสิที่มันที่มันประหลาดก็คือตรงด้านหลังเนาะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ด้านหลัง นะด้านหลังนะ ก็จ้ำเหมือนกันแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะไม่มีอ่ะเนี่ยสมมุติมันจะไขว้ไปตรงนี้ลูกมันจะไขว้ไปทางนี้ นะมันจะไขว้ไปอันนี้ก็จะไขว้มา ก็หมายความว่าตรงนี้มันจะแหว่ง คือตรงนี้จะไม่มีเนื้อที่ เนี่ยหลายคนทำไม่ได้เป็นจัมสูทแต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมันจะแหว่งไปนะคะมันคือจะไม่มีเนื้อที่ตรงนี้ อันนี้คือสเต็ปโชว์หลังล้วนๆเลยอันนี้คือโชว์หลังนะเนี่ยคือหลัง เพราะฉะนั้นหมายความว่า อ่าหลายคนก็จะอ้าวครูแล้วตรงนี้ทำไงอ่ะต่อต่อตรงนี้ต่อยังไงนึกออกไหมคะ ตรงด้านหน้าเนี่ยได้แน่ๆแหละด้านหน้าไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าตรงรอยจ้ำเนี่ยตรงรอยที่เราจะกระแทกเอวเนี่ยนะคะหลายคนทำไม่เป็นเนาะ แล้วก็ตรงด้านหลังเนี่ยที่มันเปิดไขว้กันแล้วก็มาต่อกับกางเกงเนี่ยหลายคนก็ทำไม่เป็นอีกอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้สองจุดก็คือเราจะได้เอวกระแทกตรงนี้เนาะเอวจ้ำสวัสดีจ้ะฟิลคุณครูขอตัวอะไรเนี่ยขอตัวอะไรขอตัวทำงาน โอ้ขอหนูขอตั้งนานเออ sorry เออฟิลแกขออะไรมาวะแกบอกมาอีกทีสิฟิลขออะไรมาบอกอีกทีสิ ขออะไรมาลูกประมาณนี้เปล่าที่ขอ <laughs> ครูจำไม่ได้เออฟิลขออะไรมาขอมาอีกทีเร็วเดี๋ยวสอนให้ ใครอยากได้อะไรนะคะเขียนขอมาเลยเขียนขอมาในนี้นะว่าอยากได้แบบไหนนะคะเดี๋ยวครูจะพยายามที่จะ ทำให้ไม่ลืมของโบนะโบอยากได้ชุดข้าราชการเนาะแต่รอนิดนึงนะอ่ะ พอมันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะวิธีการทำเนาะลักษณะแบบนี้วิธีการทำนะอ่ะมาเริ่มกันเลย ฟิวจะขออะไรมาเร็วขอมาอีกทีสิลูกอยากได้อะไรลูกไม่มีแขนอะไรนะอะไรนะจะขออะไรนะเดี๋ยวคุณครูดูก่อน หนูอยากได้ อะไร ครูไม่หนูอยากได้ตั้งนานแล้วไม่มีแขนได้เลยค่ะโอเค อ่ะเหมือนเดิมก็คือเราจะต้องกดรอย ชิ้นหน้านะคะครึ่งชิ้นครึ่งแผ่นเพราะว่าหน้าหลังเหมือนกันหุยขอบคุณสำหรับหัวใจนะโลดมากอ่ะสวัสดีทุกคนนะคะ อ่ะเราต้องกดรอยก็คือกดรอยชิ้นหน้าครึ่งหนึ่งแล้วก็ชิ้นหลังครึ่งหนึ่งแต่รอบนี้ชิ้นหลังตัวเสื้อน่ะครึ่งเดียวไม่ได้ต้องเต็มแผ่นแต่ชิ้นหน้าครึ่งหนึ่งได้เนาะอ่ะเรามาเริ่มกันเลย ติ้งหน่องติ้งหน่องมาแล้ว น้องแบงค์น้องแบงค์ส่งอะไรมาให้ครูคะลูก อ่ะประมาณการว่าเรากดรอยเสื้อชิ้นหน้าแล้วก็ ต่อเป็นจัมสูทนะคะต่อเป็นจัมสูท อืม ต่อเป็นจัมสูท ไม่ต้องมีเกล็ดไหล่เกล็ดเอวนะคะสบายๆไปเลยตัวนี้ก็คือเราเก็บคอปกติ เก็บวงแขนปกติเพราะว่าเป็นเสื้อแขนกุดนะเป็นเสื้อแขนกุด อันนี้ก็คือวัดขึ้นมาประมาณ สี่ถึงห้า เซน อ่าเดี๋ยวตอนปิดเดี๋ยวคุณครูจะสอนปิดนะคะ คราวนี้ ด้านที่เอวกระแทกตรงนี้นะเดี๋ยวคุณครูก็จะสอนนะคะ อันนี้เสมือนเสมือนว่าเราอ่ะกดรอยก่อนเดี๋ยวคุณครูทำต่อความยาวกางเกงให้ก่อน เอาทีละชิ้นนะเอาชิ้นหน้าให้เสร็จก่อน อืม อ่ะเอาชิ้นหน้าให้เสร็จก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นสะโพกบนนะคะ เส้นสะโพกล่าง เส้นเป้า แล้วก็เส้นปลายขา นี่คือที่เรากดรอยเอาไว้นะ นี่คือที่เรากดรอยเอาไว้ ความยาวนี่แล้วแต่เราเนาะแต่นี่คืออันที่เรากดรอยเอาไว้ จะเป็นประมาณนี้นะคะที่เรากดรอยไว้ คราวนี้ตรงเอวนะคะ ตรงเอวตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ปิดไปเลย ปิดตายไปเลยนะคะ พอปิดตายแล้วเราก็โค้งคอตามปกติเนาะ อ่า เราก็โค้งคอตามปกติ ส่วนที่สำคัญคือตรงจุดนี้ค่ะ เราต้องการกระแทกให้เสื้อมันเป็นลักษณะจ้ำแบบนี้ ให้เสื้อมันจ้ำแบบนี้ เห็นไหม แต่เราใช้เส้นตรงนี้ไม่ได้ เราต้องตัดนะคะ เราต้องตัด ตัดจุดนี้ออกมา นี่ แล้วเราก็แทรกกระดาษนะคะ แทรกกระดาษตรงนี้ แทรกไปประมาณ ถ้าเกิดว่าเราจะกระแทกเยอะเนาะ เราจะแทรกไปประมาณเจ็ดเซน นะคะ ตรงนี้เราสามารถแทรกได้ประมาณเจ็ดเซน แทรกที่ตัวเสื้อ แทรกที่ตัวเสื้อ ย้ำนะคะ แทรกที่ตัวเสื้อ อ่า เราจะแทรกที่ตัวเสื้อนะ เจ็ดเซน เจ็ดถึงสิบเซน เจ็ดถึงสิบเซน นะคะ เจ็ดถึงสิบเซน แทรกได้เลย อ่ะ พอเราแทรกปุ๊บเราก็ขีดเส้นนะคะ เจ็ดถึงสิบเซน พอเวลาตัวนี้มันไปต่อกับตัวกางเกงเนาะ ตรงที่เราแทรกไว้เนี่ยมันจะเป็นตัวกระแทกโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ตรงนี้คือ เจ็ดถึงสิบ เซน เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ เราทำยังไงอะนะคะ มันก็ไม่กระแทกเนาะ เพราะเราไม่ได้เผื่อเนื้อที่มันกระแทก อันนี้คือชิ้นหน้านะ เราก็จะได้แบบนี้ คราวนี้ตรงนี้เราก็ปิดเกล็ดของเราตามปกตินะคะ ปิดคอ ปิดวงแขนอะไรก็ว่ากันไปเนาะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราชอบแบบว่าข้างหน้ารูดๆหน่อยๆคือสไตล์หลวมๆเนาะสไตล์หลวมๆคราวนี้ตรงเนี้ย สำหรับบางคนนะเราจะเอาแขนเข้ามาหน่อยนึงอะหมายถึงว่าเราทำเป็นเสื้อแขนกุดเนาะแต่เราอยากได้แขนเข้ามาหน่อยนึง เราสามารถวัดแขนเข้ามาได้ประมาณตรงช่วงนี้นะคะประมาณสองเซน แล้วก็โค้งแขนใหม่นะคะ ให้แขนเนี่ย เข้ามานิดนึงแต่ไม่เกินเส้นบ่านะเข้ามานิดนึงแบบนี้คือให้แขนเนี่ยเลยจากไหล่ขึ้นมานะคะเลยจากไหล่ขึ้นมา ประมาณแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระแทกคราวนี้เราต้องการลูดตรงเอวหน่อยๆเราต้องการลูดตรงเอวหน่อยๆเราก็ตัดเส้นนี้นะคะเราก็ตัดเส้นนี้ อ่าให้ตรงนี้มันบานออกมานะคะแล้วเราก็เอากระดาษแทรก นี่เราก็เอากระดาษแทรก เวลาเราวางผ้าตัดนะคะเราก็จะตัดแบบนี้แหละ อันนี้คือชิ้นหน้า ส่วนกางเกงด้านล่างเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะกางเกงด้านล่างเราก็ไม่ต้องทำอะไร ตรงส่วนนี้เราก็เย็บรูดนะคะตรงส่วนนี้เราก็เย็บรูด เย็บรูดแล้วก็ไปต่อกับตรงเอวกางเกงด้านล่างเดี๋ยวคุณครูจะตัดให้ดูเป็นชิ้นๆเลย ตัวนี้นะคะเป็นแบบจัมป์สูทแบบที่แบบน่ารักน่ารักอะ่ะเวลาแบบ คนที่ชอบใส่นะแต่คุณครูอะไม่ค่อยชอบใส่จัมป์สูทเพราะว่ามันถอดยาก ไม่รู้จะถอดยังไงเวลาเข้าห้องน้ำ แต่หลายคนเขาชอบใส่นะเพราะมันน่ารักดี อ่าเราก็ตัด ถ้ามันมีกระดุมหรือว่ามีซิปหลังมันก็จะง่าย อ่ะตรงนี้เราก็จะรูดๆหน่อยๆนะคะรูดๆหน่อยๆแล้วก็มาต่อกับตัวกางเกงด้านล่าง อันนี้คือกางเกงชิ้นหน้า เดี๋ยวเราตัดมันนิดนึง จะได้เอามาต่อ อันหน้าเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่อันหลังอาจจะยากหน่อยเดี๋ยวไปดูชิ้นหลังกัน อ่าเราได้แล้ว นี้เราก็คือรูดด้านบนจะรูดจะจับจีบหรือจะดึงยางอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็ติด นะให้เอวเท่ากัน แต่ว่าเน้นครูรูด ให้มันเท่ากัน เราก็รูดไปให้มันเท่ากัน คราวนี้จะบอกว่าอยู่อย่างหนึ่งเนาะ เนี่ยเวลาเราใส่ใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยเอวตรงเนี้ยมันก็จะกระแทกลงมาแบบเนี้ย เห็นปะ เพราะว่าอันนี้คือตำแหน่งเอวจริง ตัวนี้คือตัวที่เราแทรก เห็นไหมคะตำแหน่งเอวจริงกับตัวที่เราแทรก เพราะฉะนั้นหมายความว่าเวลาเราใส่ไปยังไงก็ตามเอวจริงมันจะมาเจอกัน มันจะต้องอยากลงมาเจอกันแบบนี้ เวลาใส่มันก็จะเหมือนเรา นุ่งทับหรือว่าจ้ำไปในตัวนะอันนี้คือชิ้นหน้านะ คราวนี้เรามาทำชิ้นหลังกันนะชิ้นหลังมันจะยากกว่า ชิ้นหลังต้องกดซ้ายกับขวา ชิ้นหลังต้องมีสองชิ้นก็คือชิ้นซ้ายกับชิ้นขวา แต่ว่าชิ้นซ้ายกับชิ้นขวาเนี่ยหมายถึงว่า ด้านหลัง ตัวเสื้อเท่านั้นนะไอตัวกางเกงอ่ะไม่เป็นไรเนาะเอาตัวเสื้อเท่านั้นขอบคุณหัวใจนะคะขอบคุณหัวใจ ตัวเสื้อเท่านั้น อืม อ่ะคราวนี้ตัวเสื้อเท่านั้น ก็คือเราก็จะมี ตัวเสื้อ ซึ่งมันจะออกมาเป็นสองชิ้นนะตัวเสื้อนะเฉพาะตัวเสื้อนะ อันนี้ก็คือคอหลังเนาะ อันนี้ก็คือเรากดรอยแม่แบบ จัมสูทมานะคะ เราจะใช้ตัวเสื้อเนี่ยแค่เอว แค่เอวนะเอวด้านหลัง เพราะว่าด้านอื่นเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวกางเกงแล้ว เดี๋ยวครูกลับหัวขึ้นมาให้ดูแป๊บหนึ่ง เป้าหลังมันจะยาวกว่าเป้าหน้านะคะเป็นเรื่องปกติ อ่า เวลาเราทำนะคะให้ทำในรูปลักษณ์แบบนี้ ให้ทำแบบนี้ ก็คือชิ้นหน้าไอชิ้นหลังเป็นสองชิ้น เอาตัวเสื้ออยู่แค่เอว แล้วก็จะมีตัวกางเกงออกมาแบบนี้ นะคะก็คือต่อเป็นจัมสูทออกมา อ่าเราก็จะได้แบบนี้ นี่เป็นตัวกางเกง ยื่นออกมา เนี่ยนะคะยื่นออกมา เราจะมาทำชิ้นหลังเพราะว่าชิ้นหลังอย่างที่ครูบอกอะมันป้ายกัน มันป้ายเกยกันเนาะ อ้าวครูแล้วข้างหลังทำไงอ่ะไอ้ตรงกระแทกตรงกระแทกไม่ต้องไปสนใจเลยเพราะว่ามันเย็บต่อกันอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาเสื้อชิ้นหน้า นี่เสื้อชิ้นหน้ามาทาบที่ไหล่ มาทาบที่ไหล่นะคะ ทั้งสองฝั่ง มาทาบที่ไหล่ทั้งสองฝั่ง อย่าลืมว่าเราเก็บตรงนี้ขึ้นมาสองเซนด้วย เราเก็บตรงปลายไหล่ขึ้นมาสองเซนด้วย อ่า เราโค้งแขนก่อนอันดับแรกโค้งแขนก่อน โค้งแขนก่อน ที่เราปรับไหล่ ให้เหมือนชิ้นหน้า อ่า คราวนี้คอหลังนะคะเอาลงตรงนี้ ศูนย์จุดห้า อันนี้เอาออกเท่ากับคอหน้าแล้วก็โค้ง โค้งมาถึงตรงนี้เลย อันนี้เอาออกเท่ากับชิ้นหน้านะคะอันนี้ก็เท่ากับชิ้นหน้า อันนี้เอาลง ศูนย์จุดห้า อืม อ่ะพอได้แล้วนะคะเรามาดูว่าเราจะป้ายลึกแค่ไหน หมายความว่าเราต้องการให้ข้างหลังเนี่ยสูงประมาณไหน โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ถึงหน้าอก ให้เราแบ่งอก กับเอวเป็นครึ่งหนึ่ง แล้วใช้ป้ายประมาณนี้ อันนี้คือจะสวย อกกับเอวแบ่งครึ่งแล้วเราป้ายประมาณนี้ถึงจะสวย ใช้ไม้โค้งนะคะใช้ไม้โค้งสะโพก ใช้ไม้โค้งสะโพกโค้งมันจะได้มันจะได้ดูอ่อนหวาน อันนี้วัดขึ้นมาเท่ากับปลายไหล่ขึ้นมาเท่ากันเนาะอ่าโค้ง นะคะ อ่าให้ผ่านสมมุติว่าอันนี้มันมันผ่านนะเพราะว่าของครูมันจะไม่ได้สัดส่วนเนาะ อ่ะโค้งให้มันผ่านจุดนี้ อ่ะสมมติว่ามันผ่าน จุดที่เรากำหนดเอาไว้อ่ะโค้งให้มันผ่านจุดที่เรากำหนดเอาไว้ สูงหรือต่ำแล้วแต่เราแต่ว่าไม่เกินเส้นอก อ่ะ เราได้ชิ้นหลังแล้วนะอันนี้เราได้ชิ้นหลังแล้วนะ ชิ้นหลังเนี่ยกดแบบนี้สองที กดแบบนี้สองชิ้น อ่ะ กดแบบนี้สองชิ้นนะคะ ตัวเอวตัดออกไปเลยเพราะมันเป็นตัดต่อ ไม่ต้องทำจ้ำเหมือนข้างหน้าตัวเอวเนี่ยนะคะตัวเอวตรงนี้ไม่ต้องทำจ้ำเหมือนข้างหน้าใช้วิธีการตัดเลยเดี๋ยวคุณครูตัดให้ดู อ่าเราก็ตัด แล้วเดี๋ยวเราไปกดรอยให้มันออกมาสองชิ้น ไม่ต้องใช้ผ้าเนื้อหนามากนะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนข้างล่างชิ้นล่างชิ้นล่างก็จะเป็นแค่นี้นะคะก็ตัดสองชิ้น ชิ้นหลังก็ไม่มีอะไรก็ตัดสองชิ้น เพราะว่าเป็นกางเกงปกติไม่ได้มีอะไร อ่าคราวนี้คุณครูจะกดรอย ชิ้นนี้ออกมา กดรอยชิ้นนี้ออกมาอีกฝั่งหนึ่ง นะเราก็กดรอยมาอีกฝั่งหนึ่ง อ่าได้แล้ว มาร์กกลางหลังเอาไว้อันนี้หลังอีกชิ้นหนึ่ง มาร์กจุดเอาไว้ด้วย เราก็ตัดออกมา เป็นหลังซ้ายกับหลังขวา เป็นหลังซ้ายกับหลังขวา ข้างหน้าเขาก็กระแทกไปไม่เป็นไร ข้างหลังไม่กระแทกข้างหลังก็คือไม่มีรอยต่อ นะแค่มาเย็บต่อกับชิ้นหลังธรรมดา เดี๋ยวทำให้ดู อ่า อันนี้คือชิ้นหลังกับชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือมาซ้อนต่อกัน อ่าแบบนี้ ชิ้นหลังจะเป็นแบบนี้นะ ซ้อนต่อกัน ผ้าไม่ควรใช้ผ้าเนื้อหนานะใช้ผ้าเนื้อบางหน่อย หรือเนื้อปานกลางก็ได้ไม่ต้องหนาไม่ต้องบางจนเกินไป นี่แบบนี้นะแล้วก็มาต่อกับชิ้นหลังก็คือแค่เย็บต่อกันแค่นี้ แค่มาต่อกันตรงจุดเอวเนี่ย แบบนี้
โอ้โนเลย
เห็นไหมน่ารักนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเห็นเนื้อเราคราวนี้เอามาดูกับชิ้นหน้าด้วย อ่านี่คือชิ้นหน้าที่เรากระแทกชิ้นหน้ากระแทกก็กระแทกไปไม่เกี่ยวกันนะคะก็เวลาเราต่อด้านข้างเนาะ มันกระแทกแบบนี้นะเราก็กระแทกไปไม่เป็นไรก็เย็บต่อกันไป เพราะว่ามันต่อแต่ตรงช่วงเอวเนาะอ่าจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือด้านข้างนะครูพูดถึงตะเข็บข้างนะ เสมือนว่ามันเท่ากันนะเพราะว่าครูคนละตัวกัน นี้ด้านข้างเราก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือหน้าส่วนหน้าหลังส่วนหลัง นะคะ หลังก็แหวกไปตามปกติไม่ได้เกี่ยวกับใคร นะคะแหวกไปเข้าไหล่ ไหล่หน้ากับไหล่หลังก็เข้าไปด้วยกันไม่เป็นไร เห็นไหม ชิ้นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังก็เข้าไหล่ด้วยกันไม่เป็นไร นะคะชิ้นหน้าตรงนี้ก็กระแทกเจอกันข้างๆก็ต่อกันปกติ นะคะก็จะเป็นแบบนี้ เพราะหลายคนนะจะงงตรงนี้ งงตรงด้านหลังนะคะคราวนี้ไม่งงแล้วเนาะอ่า บางคนจะทำเป็นโบก็ได้นะคะเป็นโบก็ได้โบหลัง เนาะทำเป็นชิ้นเดียวแล้วก็ล็อกเป็นโบก็ได้นะคะ ก็ไม่ได้ผิดอะไรทำได้นะคะทำตรงเนี้ยให้กว้างๆไปเป็นโบมาผูกข้างหลังก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ดีไซน์เลย นะคะอ่ะคุณครูสอนนิดนึง เป็นการแทรกเทคนิคให้เรานิดนึงถ้าสมมุติเราอยากได้ข้างหลังเป็นโบ ข้างหลังเป็นโบ เราก็เอาเส้นกลางหลังนะคะต่อความยาวออกไป แล้วก็รวบตรงนี้ นะคะ รวบตรงนี้ เพื่อที่จะไปผูกโบกับอีกฝั่งหนึ่ง นะล็อกเอาไว้ เอาทำเป็นโบก็ได้นะคะแล้วแต่เราเลยนะนี่แล้วแต่ดีไซน์แต่เนี้ย ดีไซน์แบบนี้ให้เพราะว่าหลายคนนะทำไม่เป็นเนาะ อ่า โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ง่ายๆเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราก็ต้องไปรับประทานอาหารกันไปนู่นไปนี่ไปนั่น ก็เป็นจัมสูทนะคะ ที่ข้างหน้ามีการกระแทกเอวแบบนี้ก็คือเผื่อตัดเส้นเอวออกแยกชิ้นหน้าบนกับชิ้นหน้าล่างนะคะแล้วก็แทรกตรงนี้ เจ็ดถึงสิบ เซน นะคะ เจ็ดถึงสิบ เซนหรือ เจ็ดถึงสิบสี่ ก็ได้แล้วแต่ ว่าชอบกระแทกมากกระแทกน้อย อ่ะพอได้แล้วเราก็แทรกกระดาษนะคะแล้วก็ตัดต่อ เย็บตัดต่อเนาะ พอเสร็จนะคะปลายไหล่นี้เราต้องการให้ไหล่เนี่ย นะคะขึ้นมา ขึ้นมาจากเดิมนะคะสักสองเซนเราก็วัดขึ้นมาสองเซนจากปลายไหล่แล้วก็โค้งวงแขนใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นหน้าส่วนชิ้นหลังเนี่ยสองฝั่งไม่เหมือนกัน เราก็ต้องทำเต็มชิ้นก่อน ทำแพทเทิร์นเต็มชิ้นก่อนนะคะ ทำแพทเทิร์นเต็มชิ้นก่อน นะ นี่ก็ชิ้นหลังเนาะ ทำแพทเทิร์นเต็มชิ้นก่อนพอทำเสร็จปุ๊บนะคะเราก็วัดตะเข็บไหล่คอวงแขนเนี่ยให้เท่ากับชิ้นหน้า แล้วเราก็โค้งเส้นตามที่เราชอบ ตัดแบบนี้สองชิ้นแล้วเอามาไขว้กันนะคะ แล้วก็มาต่อกับชิ้นหลัง แค่นี้เองอันนี้นะคะ อันนี้เป็นจัมสูทกระแทกเอวแล้วก็ด้านหลังเป็นป้าย นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ เห็นไหมว่าง่ายนิดเดียวอันนี้เสร็จแล้วนะอันนี้เสร็จแล้วนะ ใครที่มีคำถามนะคะ ก็เขียนเอาไว้นะคะเขียนเอาไว้ แล้วก็ เออไอฟิลมันอยากได้อะไรนะ เขียนขอไว้หน่อยครูลืมบางทีครูไม่ได้เปิดอ่านเนาะครูเจอนี้ก็สอนอันนี้ไปก่อนเห็นคนไหนเขียนมาก่อนก็ก็ทำให้ดูเนาะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็ จัมสูทแค่นี้นะ เราก็เสร็จแล้วแล้วก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียนนะเดี๋ยวครูจะไลฟ์ให้นะคะแล้วเดี๋ยวให้แอดมินนะ จัดการ ไอ้นี่ให้เรานะคะจัดการลิงก์ไปที่กลุ่มปิดแล้วก็กลุ่มเปิดของเราด้วยเนาะหัวใจมารัวๆแบบน่ารักมากอ่ะชอบ หัวใจ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เสร็จเท่านี้แหละนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ มาเร็วเค็มเร็วไวมากวันนี้นะ โอเคค่ะสวัสดีจบแล้วบ๊ายบาย โอเคนะคะ